สวัสดีครับ
ดีครับ
กระผมนายสมพงษ์สมอิน
ผมนายปารมีพลสว่าง
นักศึกษาชั้นปีที่ สาม คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ตัวแทนกลุ่มโครงงานเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โดยมีวัตถุประสงค์การจัดทำเว็บดังต่อไปนี้ครับ เพื่อศึกษาปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สอง เพื่อเผยแพร่ปัญหาและทรัพยากรธรรมชาติทางสิ่งแวดล้อมให้กับผู้ที่สนใจที่จะศึกษาครับ
ปัญหาและสาเหตุของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีดังนี้ หนึ่ง ปัญหาทรัพยากรดิน สอง ปัญหาทรัพยากรธรณี สาม ปัญหาทรัพยากรน้ำ สี่ ปัญหาทรัพยากรป่าไม้ และ ห้า ปัญหาทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ปัญหาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมมีดังนี้ หนึ่ง มลพิษทางอากาศ สอง มลพิษทางน้ำ สาม มลพิษทางเสียง และ สี่ มลพิษทางขยะมูลฝอย
แนวทางการแก้ไขปัญหา หนึ่ง การป้องกันเพื่อคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ สอง การฟื้นฟู เพื่อการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ถูกทำลายให้กลับมาเหมือนเดิม สาม การอนุรักษ์ เพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนสืบต่อไป
สุดท้ายนี้กลุ่มพวกเราหวังว่าเว็บไซต์นี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ศึกษาปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสืบต่อไป ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ